สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ขอพาทุกคนมาอัปเดตเส้นทางไปบ้านปางไฮล่าสุดกันครับ กับเส้นทางหลวง หนึ่งหนึ่งแปด เส้นทางไปยังจังหวัดเชียงรายและพะเยาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายทำช่วงหยุดยาววันแม่ปี สองห้าหกหก ที่ผ่านมานี่เองครับ ก่อนถึงสะพานข้างหน้านี้ให้สังเกตดูให้ดีๆครับ จะมีทางให้เลี้ยวขวา ซึ่งเป็นทางที่จะต้องเลี้ยวเข้าไปทางบ้านโป่งกุ่ม ตำบลป่าเมี่ยง อำเภอดอยสะเก็ดครับ จากปากทางบ้านโป่งกุ่มนี้เราจะขับไปเรื่อยๆครับ ประมาณ สิบ กว่ากิโลเมตร ซึ่งเป็นเส้นทางที่จะไปยังบ้านปางไฮครับ ระหว่างสองข้างทางก็จะเป็นหมู่บ้าน ร้านค้า ร้านกาแฟ คาเฟ่ และยังมีแหล่งท่องเที่ยวภายในหมู่บ้านที่ชื่อว่าน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดให้แวะเที่ยวกันก่อนได้ครับ ส่วนคาเฟ่ที่ค่อนข้างได้รับความนิยมในละแวกนี้ ก็จะมีชื่อว่าเตลแอลหรือ Take a Walk ซึ่งอยู่ฝั่งซ้ายมือนี่เองครับ นอกจากจะมีคาเฟ่แล้วเส้นทางนี้ก็ยังสามารถที่จะไปแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติเช่น น้ำตกเทพเสด็จ น้ำตกย่าจันทร์ น้ำพุร้อนสันกำแพงได้ด้วยครับ มาถึงสามแยกนี้เราจะต้องเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะไปยังบ้านปางไฮครับ มาถึงจุดนี้ทางก็เริ่มที่จะมีความลาดชันขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้เป็นระยะทางไกลมาก สำหรับรถเล็กรถใหญ่ก็สามารถผ่านไปได้ครับ โอเค ตอนนี้ถึงเขตบ้านปางไฮแล้วครับ ให้สังเกตจุดเช็คอิน ป้ายเช็คอินฝั่งขวามือนี่ด้วยครับ สำหรับจุดเช็คอินที่ผมจะพาทุกคนไปวันนี้ เป็นคาเฟ่และร้านอาหารที่มีชื่อว่า So Chill Coffee ไปกันเลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ